สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นิยายเรื่อง ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ 601 ถึง 620 EP 43 ตอนที่ 684 ถึง 685 เริ่มกันเลยครับ อารามเทพอัศนี ไม่ใช่ครั้งแรกที่หวังหลินได้ยินชื่อนี้ เขามองไปที่อสูรสายฟ้าอย่างครุ่นคิด ก่อนจะก้าวเท้าเข้าไปในดาวพันมายา หลังจากเก็บเข็มทิศดวงดาวกลับไป หวังหลินตรงเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ สิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้าหวังหลินคือผืนทวีปขนาดใหญ่ หวังหลินขจายสัมผัสวิญญาณออกมา และจับจ้องไปที่ทิศใต้ จากนั้นมุ่งหน้าไปราวกับอุกกาบาต ข้างในบ้านบรรพชนตระกูลฮวนในทิศใต้ของดาวเคราะห์ ฮวนหวูฉิงพายมือด้านหลัง มองขึ้นไปบนฟ้าด้วยสีหน้ามืดมน ด้านข้างเขาเป็นลูกหลานสายตรงของตระกูลฮวน ทั้งหมดยืนเป็นสองแถวและต่างก็เงียบกริบ อย่างไรก็ตามพวกเขาเผยสีหน้าไม่พอใจ แต่ก็ต้องรั้งเอาไว้ หลิวเหมยยืนอยู่ข้างบรรพชนตระกูลหวนเช่นกัน นางยืนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างเงียบๆ ไม่มีใครรู้ว่านางกำลังคิดสิ่งใดอยู่ ส่วนสมาชิกคนอื่นของตระกูล พวกเขาถูกจัดแจงไปที่ห้องอื่น สมาชิกตระกูลทั้งหมดไม่ได้อยู่ที่นี่ เพราะเนื่องด้วยข้อจำกัดของเวลา บรรพชนตระกูลฮวนมองบนท้องฟ้าและเอ่ยน้ำเสียงเคร่งเครียด ฮวนเหมย ข้าขอถามเจ้าอีกครั้ง เจ้าแน่ใจใช่ไหมว่าคนผู้นี้มาจากดาราจักรพันธมิตรเซียนเหมือนกับเจ้า หลิวเหมยพยักหน้าเล็กน้อยและไร้เสียงเอ่ย คนจากดาราจักรพันธมิตรเซียนจะมีอสูรสายฟ้าได้อย่างไร แม้แต่ฮวนหวูฉิงก็งุนงงในเรื่องนี้ เขาไม่รู้ว่าผู้สร้างราชรถสังหารเทพมีสหายมากมาย การหลอมวิญญาณอสูรของราชรถสังหารเทพนั้น เขาต้องวิ่งแจ้นไปที่แดนสวรรค์อัศนี และใช้วิธีการบางอย่าง เพื่อให้ได้อสูรสายฟ้ามาหลายตัวจากจักรพรรดิเทพของแดนเทพอัศนี ขณะนั้นภายใต้สายตาของบรรพชนตระกูลฮวน ประกายสายฟ้าพุ่งออกมาจากเส้นขอบฟ้า อุกกาบาตทะลวงผ่านน่านฟ้าเข้าหาตระกูลฮวน มันคือหวังหลิน และ
ด้านข้างเขาคืออสูรสายฟ้า เจ้าอสูรพ่นลมหายใจ และมีสายฟ้าแล่นผ่านไปทั่วร่าง มันจ้องตระกูลฮวนด้วยสายตาดุร้าย ลำแสงเลือนหายไปเมื่อหวังหลินก้าวเท้าออกมา ด้านล่างเขาเป็นค่ายกลของบ้านบรรพชนในตระกูลฮวน บ้านบรรพชนของตระกูลฮวนมีขนาดใหญ่มาก มองไกลๆจะดูคล้ายกับเมืองเมืองหนึ่ง มันมีสีดำราวกับเลียนแบบบ้านโบราณของอสูรดั้งเดิม ส่งหลิวเหมยมา หวังหลินเอ่ยน้ำเสียงเย็นเยือก สายตาเย็นชานั้นตกลงบนหลิวเหมย ซึ่งอยู่ถัดกับบรรพชนตระกูลฮวน หลิวเหมยเผยสายตาที่มีอารมณ์ซับซ้อน นางหันศีรษะมาราวกับไม่ต้องการเผชิญหน้ากับหวังหลิน โอหัง ดวงตาบรรพชนตระกูลฮวนส่องสว่างขึ้นและตะโกน เจ้าเด็กน้อยทำลายค่ายกลตระกูลฮวนของข้าให้ได้เสียก่อนค่อยพูดคำนั้น หวังหลินตบศีรษะอสูรสายฟ้าโดยที่สีหน้ายังเย็นชา อสูรสายฟ้าส่งเสียงร้องคำรามออกมาทันทีจนสร้างประกายสายฟ้าขึ้นนับไม่ถ้วน โลกทั้งใบเต็มไปด้วยลำแสงสายฟ้าโดยพลัน ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นหนาวเย็นและก้อนเมฆสีดำจำนวนมากก่อตัวขึ้น เมื่ออสูรสายฟ้าส่งเสียงคำรามอย่างต่อเนื่องสายฟ้าจำนวนมากก็เริ่มส่งเสียงปริแตกไปทั่วก้อนเมฆ แขนขาทั้งสี่ของอสูรสายฟ้าเคลื่อนไหวและทั้งร่างมันเริ่มเปล่งประกายสายฟ้ามันร้องคำรามเสียงดังสนั่นจนทำให้สายฟ้าปรากฏมากขึ้นก่อนทั้งหมดจะตกใส่บ้านบรรพชนตระกูลฮวน ระเบิดดังสนั่นไหลชุดไปทั่วดวงดาวลำแสงสายฟ้าดูเหมือนจะตกลงมาจากสวงสวรรค์พุ่งลงไปบนค่ายกล ค่ายกลปกป้องของตระกูลฮวนพลันเริ่มส่องแสงพร้อมกับเกิดริ้วรอยจำนวนมากทันทีมันดูดซับลำแสงสายฟ้าจำนวนมากและกระจายส่วนที่เหลือ หวังหลินมีสายตาเยือกเย็นยิ่งขึ้นเขากัดปลายนิ้วหยดโลหิตลงเข้าใส่คิ้วของอสูรสายฟ้า เปิดผนึก หลังได้ยินเสียงเย็นเยียบของหวังหลินร่างอสูรสายฟ้าพลันสั่นสะท้าน
เดียวกัน พลังของมันก็ระเบิดพุ่งพล่านออกมาจากร่างกาย จนก่อเกิดเป็นพายุสายฟ้า พายุขนาดใหญ่จนส่งผลกระทบต่อก้อนเมฆในท้องฟ้า ลำแสงสายฟ้าและประกายสายฟ้าพุ่งเข้าหาพายุ จนสร้างเป็นตาข่ายไว้รอบๆมัน ทำลายค่ายกล หวังหลินร้องคำราม พลังอำนาจของอสูรสายฟ้าพวยพุ่งขึ้นถึงขีดสุดๆ ตอนนี้ก้อนกรวดและดินทรายพัดพวยพุ่งขึ้นกลางอากาศ ราวกับมีพลังลึกลับล้อมรอบดาวเคราะห์เอาไว้ แม้แต่สมาชิกตระกูลฮวนที่อยู่ในค่ายกลยังรู้สึกถึงพลังอำนาจไร้ขอบเขตของมัน จนทำให้สีหน้าแต่ละคนซีดเผือดไปตามๆกัน บางคนมีความรอบรู้ดียิ่งจึงจำได้ว่ามันคืออสูรสายฟ้า และสีหน้าพลันเปลี่ยนไปมากมาย ท่านบรรพชน นี่มันอสูรสายฟ้า ก่อนหน้านี้ข้อความของเฉียนกุ้ยซื่อส่งให้แค่บรรพชนตระกูลฮวนเท่านั้น ดังนั้นพวกเขาจึงไม่รู้เรื่องตัวตนของอสูรสายฟ้า ท่านบรรพชน อสูรสายฟ้าเป็นตัวแทนของอารามเทพอัศนี ท่านบรรพชนคิดอีกครั้งเถอะ ท่านบรรพชน สร้างหายนะให้กับตระกูลฮวนของเราเพียงคนนอกคนเดียวถือว่าเป็นเรื่องผิดมหันต์ในที่สุดลูกหลานสายตรงก็อดทนไม่ได้อีกต่อไป หลังจากได้ยินเสียงคำรามอสูรสายฟ้า
แต่ละคนส่งเสียงคร่ำครวญขึ้นมา พวกเขาต่างอดทนไว้ตอนที่หลิวเหมยมาถึง จากนั้นมันก็พุ่งขึ้นถึงขีดสุดในระหว่างพิธีถ่ายโอนโลหิต และตอนนี้มันจึงระเบิดออกมา ทั้งหมด หุบปาก สายตาของบรรพชนตระกูลฮวนขมวดเข้าด้วยกัน และมองไปที่เหล่าลูกหลานสายตรงโดยรอบ ขณะนั้นพายุสายฟ้าก็ลงมาถึง และกระแทกลงบนค่ายกล ก่อนหน้านี้มันเพียงแค่สายฟ้าที่ตกลงมาจากท้องฟ้าเท่านั้น และเพียงทำให้ค่ายกลส่องสว่างขึ้นมา ตอนนี้เมื่ออสูรสายฟ้าพุ่งออกไป จึงราวกับสายฟ้าสวรรค์ทั้งหมดหลอมรวมเป็นหนึ่ง และกระแทกเข้าใส่ ผลกระทบนั้นทรงพลังยิ่งนัก ตอนนี้ก้อนเมฆสีดำยิ่งหนาแน่นขึ้น ก้อนกรวดและ
ดินสายพัดขึ้นท้องฟ้า ราวกับว่ามีเพียงสิ่งเดียวที่คงอยู่บนนั้น คืออสูรสายฟ้าและพายุสายฟ้าที่พาไปพร้อมกัน เสียงคำรามของอสูรสายฟ้าดังสนั่นกึกก้องไปทั่วฟ้าดิน ทันใดนั้นมันก็กระแทกลง บนค่ายกลทันที เสียงดังสนั่นสะท้อนไปทั่วทั้งดวงดาว และระเบิดพุ่งขึ้นมาในชั่ว จังหวะ ตูม พายุสายฟ้าเปลี่ยนกลายเป็นประกายสายฟ้านับไม่ถ้วน ได้กระแทกเข้าใส่ค่ายกลของตระกูลฮวนอย่างต่อเนื่อง ตรงกลางพายุนั้นมีอสูรสายฟ้าเสมือนกับหนามที่แทงเข้าไปจนส่งผลกระทบให้เกิดรอยแหว่ง เสียงสายฟ้าดังสนั่นและฟ้าผ่าได้ดังสะท้อนฟ้าดิน ราวกับสวรรค์กำลังพิโรธ ณ บ้านของตระกูลเฉียน เฉียนกุ้ยซื่อกำลังเยาะเย้ย สมาชิกตระกูลฮวนทั้งหมดซีดเพือด นอกจากบรรพชนตระกูลฮวนแล้ว ทุกคนต่างก็ตื่นตระหนก ผู้คนแห่งดาราจักรทุกชั้นฟ้าต่างเติบโตขึ้นภายใต้อารามเทพรสนี ดังนั้นจึงหวาดกลัวและเคารพต่อวิชาสายฟ้าไว้เหนือจินตนาการ ตอนนี้เมื่อเผชิญกับการโจมตีของอสูรสายฟ้าที่เป็นตัวแทนของอารามเทพหัสนี สิ่งที่เริ่มกังวลไม่ใช่ระดับบ่มเพาะ แต่เป็นจิตใจของแต่ละคน เสียงคำรามดังสนั่นของพายุสายฟ้าไม่ได้หยุดลงเลย และดำเนินส่งสายฟ้าออกมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อพยายามทำลายค่ายกล ทว่านี่คือค่ายกลอันยิ่งใหญ่ของตระกูลฮวน ดังนั้นพลังของมันจึงมีมากล้น แม้จะตกอยู่ภายใต้การโจมตีเช่นนี้ มันก็ยังอยู่ดีไร้ร่องรอยการแตกร้าวใดๆ บรรพชนตระกูลฮวนจ้องหวังลินที่อยู่นอกค่ายกลด้วยสีหน้ามืดมนและคิดขึ้นมา ใช้ปราณกระบี่สิ ไม่เช่นนั้นค่ายกลนี้จะไม่ถูกทำลายได้ง่ายขึ้น หลังจากเจ้าใช้ปราณนั้นเท่านั้นข้าจะโจมตีและฆ่าเจ้าซะ ขณะที่พายุสายฟ้าโจมตีอย่างต่อเนื่อง เงาข้างใต้หวังลินพลันกระพริบวาบ องครักษ์เทพปรากฏตัว ก้าวเท้าไปข้างหน้า และโยนกำปั้นออกไป
กำปั้นนี้แทนที่แสงทั้งหมดในดวงดาว ขณะที่มันเรืองแสงสีทองแพรวๆนั้น แม้แต่สายฟ้าก็ยังหมองลง ตุ้ม กำปั้นขององครักษ์เทพ ตกลงใส่ค่ายกลและเกิดเสียงทึบ พายุสายฟ้าและองครักษ์เทพดำเนินการโจมตีอย่างต่อเนื่อง ทว่าละลอกคลื่นนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นบนค่ายกล และสลายพลังทั้งหมดนั้นไป องครักษ์เทพถอนกำปั้น และชกออกไปรัวอีกโดยไม่หยุดชะงัก หลังจากนั้นไม่นาน องครักษ์เทพก็สร้างภาพติดตา ส่งกำปั้นออกไปมากมาย กำปั้นตกลงใส่ค่ายกลดุจสายฝนกระหน่ำ ส่วนเจ้าอสูรสายฟ้า ส่งเสียงร้องคำราม สายฟ้าเต็มไปทั่วร่างกายก่อนจะแสดงอำนาจของมันออกมาอีกครั้ง เสียงดังสนั่นกึกก้องไปทั่วฟ้าดิน ใบหน้าของเหล่าสมาชิกตระกูลฮวนยิ่งมืดมัวขึ้น ท่านบรรพชน เสียงต่ำหนึ่งดังออกมาจากด้านหน้าลูกหลานสายตรงของตระกูลฮวน บรรพชนตระกูลฮวนขมวดคิ้ว หากเป็นสมาชิกทั่วไปของตระกูลเขาสามารถเมินเฉยไปได้ แต่ตัวตนของคนผู้นี้พิเศษเล็กน้อย บรรพชนตระกูลฮวนหันกลับมามองคนที่เพิ่งพูดขึ้น คนที่กล่าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าของตระกูลฮวน ฮวนเฟิงเฉิน ฮวนหวูฉิงผู้เป็นบรรพชนกล่าวด้วยน้ำเสียงต่ำ เฟิงเฉิน เจ้าก็ต่อต้านข้าด้วยหรือ เฟิงเฉินไม่สนใจ ท่านบรรพชน ไม่ว่าคนผู้นี้จะมาจากอารามเทพอัศนีหรือไม่ เขาก็ครอบครองอสูรสายฟ้า และหุ่นเฉิดมายาหยิน ข้าอยากจะถามท่านว่า เขาเป็นคนที่เราควรสร้างมิตรสหายด้วย หรือเราควรจะต่อสู้เป็นตายกับเขา ดวงตาหวนเฟิงเฉินส่องสว่างเจิดจ้า เขามองบรรพชนตระกูลฮวนโดยไม่มีอาการหัวหด และกล่าวอีก สร้างสัมพันธ์อันดีต่อเขาจะทำให้ตระกูลเรามีสหายเพิ่ม แต่เราจะได้รับประโยชน์อะไรจากการสู้เป็นตายกับเขาเล่า เพียงเพื่อปกป้องสมาชิกนอกตระกูลนะหรือ ระดับบ่มเพาะของนางถูกบังคับให้เพิ่มขึ้นขั้นเทวะระดับปลาย
เขตแดนของนางยังตามขึ้นไม่ทันด้วยซ้ำ แม้นางจะทะลวงผ่านขึ้นไปในชีวิตได้ นางจะไปหยุดที่ขั้นหยินหยาง ข้าเข้าใจความคิดของท่านบรรพชน แต่เพียงแค่ความต้องการส่วนตัวของท่าน ความเสี่ยงนี้บางทีมันก็ใหญ่เกินไป หลิวเหมยไม่แสดงสีหน้าต่อเรื่องทั้งหมด นางเพียงแค่มองออกไปอย่างเงียบๆ ด้วยดวงตาหมองคล้ำ บรรพชนตระกูลฮวนมองฮวนเฟิงเฉินด้วยใบหน้ามืดมน หลังจากครุ่นคิดอยู่ชั่วขณะ จึงเอ่ยน้ำเสียงเรียบ ข้ารู้ว่าจะจัดการสถานการณ์นี้ยังไง ฮวนเฟิงเฉินถอนหายใจและคำนับฝ่ามือ เมื่อท่านยืนกรานเช่นนั้น เฟิงเฉินก็ไม่กล้าขัดขืน หากเขาไม่สามารถทำลายค่ายกลได้นั่นถือว่าดี แต่เมื่อเขาทำลายมาได้ข้าจะล่าถอยทันที ที่ข้าต้องการคือความมั่นคงไม่ใช่ความเสี่ยง ค่ายกลตระกูลฮวนส่องแสงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเกิดระลอกคลื่นปรากฏไปทั่วทุกที่ ภายใต้การกระหน่ำโจมตีนี้ มันก็ค่อยๆเริ่มแสดงอาการทรุดโทรม แสงที่เกิดขึ้นดูเหมือนจะถึงขีดจำกัด และระลอกคลื่นปกคลุมไปทางค่ายกล จนคนข้างในไม่สามารถมองเห็นด้านนอกค่ายกลได้อย่างชัดเจนอีกราว กับมีชั้นม่านวารีกำลังแยกตัวข้างในและข้างนอก สายฟ้าจากอสูรสายฟ้าและกำปั้นจากองครักษ์เทพ ได้บรรลุขึ้นถึงขีดสูงสุด ตอนนี้ดวงตาหวังหลินส่องสว่างขึ้นมา และตบกระเป๋านำกระบี่เล่มใหญ่ถือไว้ในกำมือ กระบี่เล่มนี้คือกระบี่สวรรค์พิรุณ โจยี่แยกมันออกมาจากกระบี่สวรรค์พิรุณเล่มอื่น ดังนั้นมันจึงเป็นของหวังหลินที่ตกทอดให้กับเขาตลอดกาล ปราณกระบี่แหลมคมยื่นออกมา3 นิ้วจากกระบี่ และมันเหมือนกับคันธนูโค้งออกมา คลื่นแรงกดดันออกมาหลายคลื่นด้วย ในฝ่ามือหวังหลินดูเหมือนมันจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับโลกใบนี้ เพราะหวังหลินคือเจ้าของที่แท้จริง หวังหลินถือกระบี่สวรรค์ด้วยสายตาสงบนิ่ง และโน้มตัวไปข้างหน้า ตัดสวรรค์
ตอนที่ 685 ตัดสวรรค์ กระบี่มั่งคั่ง เป็นกระบี่เล่มแรกที่หวังหลินได้มาตอนอยู่สำนักเหิงยั่ว ราวกับชั่วจังหวะที่เด็กหนุ่มถือกระบี่เล่มนั้นไว้ในมือ ทุกอย่างในอนาคตถูกตัดสินไว้แล้ว บ่วงกรรมหลายร้อยปีกระพานนับตั้งแต่ตอนที่เขาเสียมันไป จนถึงตอนที่เขาได้มันกลับมา กระบี่มั่งคั่งมีวิชาวิญญาณของวิญญาณกระบี่สวรรค์พิรุณรุ่นก่อนเก็บเอาไว้ วิชาวิญญาณนี้ไม่ใช่วิชาเทพ ไม่ใช่วิชาแห่งเต๋าหรือความสามารถอันใด มันคือเคล็ดกระบี่ เคล็ดกระบี่อันทรงพลังได้สืบทอดผ่านเจตนารมณ์ของกระบี่โบราณ หวังหลินถือกระบี่สวรรค์และมองไปที่ค่ายกลซึ่งอสูรสายฟ้าและองครักษ์เทพกำลังโจมตี ตอนที่ค่ายกลดูเหมือนไม่สามารถทนอีกการโจมตีได้ หวังหลินยกกระบี่สวรรค์ขึ้นมา ดวงตาสงบนิ่งหายไปและถูกแทนที่ด้วยลำแสงกระบี่ ในชั่วจังหวะนี้ ร่างกายทั้งร่างพลันผสานเข้ากับกระบี่ในมือ กระบี่สวรรค์พวยพุ่งขึ้น และตกลงไป ถ้าร่างธรรมดาตกลงไปจนทำให้สวรรค์และปฐพีต้องมืดลง แม้แต่องครักษ์เทพและอสูรสายฟ้าดูเหมือนจะเลือนหายไปในจังหวะเดียวกัน ทั้งโลกเหลือเพียงแต่การฟันที่ดูธรรมดาครั้งนี้ กระบี่ดูคล้ายว่ามันกำลังเปิดโลกขึ้นทั้งใบ ราวกับกำลังฉีกกระชากโลกอันโกลาหล กระบี่เล่มนี้ไร้พลังปราณหรือพลังปราณสวรรค์ แต่ก็เป็นกระบี่ที่ดูธรรมดานี้เองที่ทำให้วิญญาณทุกผู้คนที่มองมาต้องสั่นไหว เป็นครั้งแรกที่บรรพชนตระกูลหวนต้องตอบสนองครั้งใหญ่ ดวงตาเบิกกว้างเผยอาการตกใจและอุทานขึ้น นี่มันเป็นกฎ ฟ้าดินกำลังถูกฉีกออกจากกัน เสียงฉีกกระชากดังสะท้อนในใจเขา ฟ้าดินมัวหมองราวกับมันกำลังฉีกออกมาจริงๆ ไม่เพียงแค่เขาเท่านั้น แต่หวนเฟิงเฉินยังสูดหายใจอันหนาวเหน็บเข้าปอด จิตสังหารค้นคลั่งมหาศาลออกมาจากกระบี่ ตอนที่มันตกลงไป จิตสังหารนั้น
กระจายออกมาอย่างบ้าคลั่ง ดึงสายตาของฮวนเฟิงเฉินและประทับลงในจิตใจ ร่างกายฮวนเฟิงเฉินตัวแข็งทื่อทันที นี่มัน จิตใจฮวนเฟิงเฉินสั่นสะท้าน ราวกับกระบี่พึ่งแทงทะลุผ่านระหว่างคิ้ว และโผล่ออกไปเหนือศีรษะ เขาก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ด้วย ด้วยระดับบ่มเพาะขั้นเทวะระดับปลายของเขาแล้ว ยังไม่อาจมองเห็นกฎแห่งกระบี่เล่มนี้ได้ ทว่าเขาพลันรู้สึกได้ชัดเจนตอนที่กระบี่ตกลงมา มันบรรจุกฎแห่งสวรรค์ แต่ยิ่งไปกว่านั้น มันก็มีพลังอำนาจในการฉีกกระชากสวรรค์ได้ด้วย ปัง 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 หวนเฟิงเฉินรู้สึกได้ว่าหัวใจตัวเองเต้นเร็วขึ้น เขาตกอยู่ในภาพมายาที่ตัวเองกำลังแตกสลายภายในโลกใบนั้น เหล่าลูกหลานสายตรงของตระกูลหวนทั้งหมด ที่เดิมทีมองไปบนท้องฟ้า ก็ต่างเต็มไปด้วยอาการตกใจ ท่าร่างอันง่ายดายนั้นทำให้พวกเขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งในนั้น ราวกับกระบี่ด้วยตัดดาวให้เป็นชิ้นๆ ซึ่งฉีกกระชากพวกเขาไปด้วย ทั้งหมดชุ่มไปด้วยเหงื่อเย็นเฉียบในทันที ด้วยระดับบ่มเพาะขั้นของแต่ละคน พวกเขาต่างไม่มีความคิดว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทำไมถึงเกิดความรู้สึกเช่นนี้ แม้จะมีค่ายกลปกป้องเอาไว้ กลุ่มอื่นๆต่างวางกระบี่ของตัวเอง ร่องรอยความหวาดกลัวความตายได้เริ่มกระจายออกไปในวินาทีนี้ ไม่เพียงแค่พวกเขาเท่านั้น แม้แต่สายตาของเฉียนกุยซื่อผู้กำลังเฝ้ามองด้วยสัมผัสวิญญาณ ต่างก็มีแววตาเจิดจ้าขึ้น เขาอยู่ในห้องลับของบ้านตระกูลเฉียน และพลันยืนขึ้นทันที กฎ การโจมตีของกระบี่เล่มนั้นบรรจุกฎเข้าไปด้วย เป้าหมายของขั้นที่สองคือการแสวงหากฎ ขั้นแรกคือการเข้าใจสวรรค์ ส่วนขั้นที่สองคือการแปลงความเข้าใจนั้นให้กลายเป็นอำนาจแห่งกฎ หากเด็กคนนี้ไม่ใช่คนจากอารามเทพอัศนี เขาจะสามารถแสดงฝีมือการโจมตีของกระบี่ได้อย่างไร
ในเวลาเดียวกันตระกูลซิ่วคนหนึ่งได้เห็นเหตุการณ์นี้ ชายชราผู้หนึ่งจากตระกูลซิ่วต่างก็เฝ้าดูการต่อสู้ซึ่งเกิดขึ้นที่บ้านตระกูลหวนไปด้วย ก่อนหน้านี้มีข้อตกลงกับตระกูลหวนเพื่อไปช่วยเหลือ ขณะที่กำลังยกเท้าเพื่อจะออกไปนั้น ในเสี้ยววินาทีเขาก็วางเท้าลงอย่างแผ่วเบา เคล็ดกระบี่ของเด็กคนนี้แข็งแกร่งมาก แม้ข้าจะไม่กลัวมัน แต่เมื่อไหร่ที่เขากล้าท้าทายตระกูลหวน เขาต้องเตรียมการไว้มากมายแน่ กระบี่ตกลงไป และในจังหวะนี้เสียงทั้งหมดในโลกพลันหายไปค่ายกลตระกูลฮวนพังทลายโดยไม่มีการผสานต่อ หลังจากวาดกระบี่ สีหน้าวังหลินก็ซีดเพือด ทว่าสายตายังคงจ้องไปที่ตระกูลฮวนเบื้องล่างด้วยความหนาวเย็นยิ่งขึ้น ผลกระทบของตัดสวรรค์ได้ส่งผลต่อร่างกายมหาศาล ไม่มีอะไรเกี่ยวกับระดับบ่มเพาะ มันอาศัยพลังดั้งเดิมจากการรวมวิญญาณดั้งเดิมและร่างกาย พลังดั้งเดิมและวิญญาณดั้งเดิมของเซียนขั้นเทวะคือการผสานกลายเป็นหนึ่ง ทว่าตัดสวรรค์สามารถแยกส่วนพลังดั้งเดิมนั้นออกมาได้ เซียนขั้นเทวะนั้นมีพลังดั้งเดิมจำนวนคงที่ และเมื่อสูญเสียมากเกินไป ระดับบ่มเพาะจะถดถอยลง โชคดีที่หวังหลินมีผลึกเทวะของโจยี่ ดังนั้นเขาจึงมีพลังดั้งเดิมมากกว่าเซียนขั้นเทวะส่วนใหญ่ ตระกูลหวนเงียบกริบโดยสิ้นเชิง สายตาของฮวนวูฉิงยิ่งมืดมนมากขึ้น และเอ่ยอย่างเย็นเยียบ ข้าประเมินเจ้าต่ำไป การมีเคล็ดกระบี่ที่ขั้นเทวะ ถือว่าเจ้าแข็งแกร่งมากจริงๆ แต่ช่องว่างระหว่างขั้นแรกและขั้นที่สองนับว่าใหญ่หลวงเกินไป หากเจ้าแสดงเคล็ดกระบี่นั้นด้วยระดับบ่มเพาะขั้นสองมันอาจจะเป็นที่สนใจ แต่ตอนนี้นับว่าไร้ประโยชน์ วันนี้เจ้าทำลายค่ายกลตระกูลฮวนของข้า เจ้าจะต้องตายโดยไม่ต้องสงสัย
หินหยกบรรพบุรุษ บรรพชนตระกูลฮวนส่งเสียงตะโกนออกมา พลังสายหนึ่ง
พลันออกมาจากบ้านบรรพชนตระกูลฮวน พลังสายตานี้เต็มไปด้วยสัมผัสอันกลมเกลียว มันกระจายสายลมสวรรค์และล้อมรอบตระกูลฮวนเอาไว้ หินหยกสีทองก้อนหนึ่งลอยควางขึ้นไปกลางอากาศ พลังกลมเกลียวกำลังออกมาจากหินหยกก้อนนี้ ขณะที่หินหยกปรากฏ ราวกับว่าหากโลกใบนี้แยกเป็นชิ้นส่วนจากดวงดาว มันจะยอมให้บ้านบรรพชนตระกูลฮวนกลายเป็นดินแดนของตัวเอง บรรพชนตระกูลฮวนจ้องหวังหลินและเผยแววเยาะเย้ย เขาจะไม่ลงมือด้วยตัวเอง เว้นแต่จะต้องทำเท่านั้น เพราะเขากลัวปราณกระบี่ของหวังหลินมากเกินไป ก่อนหน้านี้ตอนที่เขาขอร้องให้เฉียนกุ้ยซื่อช่วยเหลือ มันคือการกำจัดปราณกระบี่ของหวังหลิน ค่ายหยกตระกูลก็มีเป้าหมายเช่นเดียวกัน ทว่าเขาไม่เคยคิดว่าเฉียนกุ้ยซื่อจะล่าถอยแทนที่จะต่อสู้ ค่ายหยกของตระกูลก็พังเสียหายไปไม่ได้เพราะปราณกระบี่ แต่กลับเป็นการรวมกันของอสูรสายฟ้า หุ่นเชิด และกฎจากกระบี่ ตอนนี้เขาทำได้แค่กัดฟันแน่น และเรียกหาหินหยกที่บรรพชนเทพแต่ละคนทิ้งไว้ให้ หินหยกนี้บรรจุวิชาของท่านบรรพชนเทพจากแดนสวรรค์อัศนี ตระกูลฮวนสามารถดำรงสถานะมาจนถึงวันนี้ได้ เพราะหินหยกก้อนนี้ และสมบัติชิ้นหนึ่งที่ท่านบรรพชนเทพทิ้งไว้ให้ ฮวนหวูฉิงคิด โชคร้ายนักที่สมบัติเทพหายไปพร้อมกับฮวนหวูเซียงเมื่อหลายพันปีก่อน ไม่เช่นนั้นด้วยสมบัตินั่นคงไม่จำเป็นต้องเรียกขานหินหยกออกมา พลังอำนาจอันทรงพลังออกมาจากหินหยกดุจสายลมฤดูใบไม้ผลิอันอ่อนโยน มันยังปลดปล่อยแสงส่องสว่างออกมาด้วย หลังจากนั้นในพริบตาหินหยกก็หลอมละลายกลายเป็นร่างคนผู้หนึ่ง แม้จะไม่สามารถมองเห็นรูปลักษณ์ที่ชัดเจนได้ แต่กลับปลดปล่อยความรู้สึกแห่งอำนาจออกมา พลังอำนาจของหินหยกสวรรค์แห่งตระกูลฮวนนับว่าคาดเดาไม่ได้ หรือกันว่า
บรรพชนเทพของตระกูลฮวนมีระดับบ่มเพาะเทียบเท่ากับคันสองสวรรค์ ข้าอยากรู้เสียจริงว่าผู้ส่งสารอารามเทพอัศนีจะต่อกรกับเรื่องนี้ยังไง แต่เรื่องนี้น่าแปลกนัก ทำไมเขาไม่เอาสมบัติที่บรรพชนทิ้งไว้ให้ออกมาแทนที่จะเรียกหินหยก เฉียนกุ้ยซื่อเฝ้าดูด้วยสัมผัสวิญญาณของตนเองพร้อมกับดวงตาเปล่งประกาย ข้างในบ้านตระกูลซิ่วชายชรายิ้มแย้มและพึมพำสมบัติเทพของตระกูลฮวนถูกบรรพชนคนอื่นในตระกูลเอาไปบรรพชนเทพของตระกูลได้ทิ้งสมบัติเหมาะสมไว้ให้แต่เขาคงไม่คิดว่าคนที่เอาสมบัติไปจะถูกสังหาร ภายในบ้านบรรพชนตระกูลฮวนในช่วงจังหวะที่หินหยกปรากฏหวนเฟิงเฉินจ้องไปที่หวังหลินเขาไม่อาจเห็นร่องรอยตื่นตระหนกบนใบหน้าหวังหลินได้เลย เมื่อเห็นว่าหวนหวูฉิงกำลังกระตุ้นวิชาบนหินหยกหวนเฟิงเฉินเผยสีหน้าแน่วแน่เขาก้าวไปข้างหน้าและเอ่ยด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด ท่านบรรพชนข้าจะไม่ปล่อยให้ตระกูลหวนยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เด็ดขาดข้าจะพาตระกูลหวนออกไปหากท่านบรรพชนต้องการปกป้องหวนเหมยเช่นนั้นนี่ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของท่านโปรดอย่าลากทั้งตระกูลลงไปด้วย ขณะที่เอ่ยขึ้นมา เขาเงยศีรษะไปหาหวังหลินและคำนัดฝ่ามือ สหายเซียน ข้าเป็นหัวหน้าตระกูลฮวน หวนเฟิงเฉิน เมื่อข้าได้กล่าวเรื่องนี้ ตระกูลฮวนจะไม่ขอยุ่งเกี่ยว มันเป็นความบาดหมางระหว่างท่านกับหวนวูชิง ข้าหวังว่าสหายเซียนจะเข้าใจว่าเราไม่ใช่พวกเดียวกัน บรรพชนตระกูลฮวนมองหวนเฟิงเฉินอย่างเย็นเยียบ มุมปากทะมึงถึงพร้อมกับมองไปที่ลูกหลานสายตรง แล้วพวกเจ้าล่ะ ลูกหลานสายตรงของตระกูลที่อยู่รอบๆต่างเงียบสนิท พวกเขาคิดเล็กน้อยก่อนจะเดินไปหาหวนเฟิงเฉิน บรรพชนตระกูลเผยรอยยิ้มขนลุก มองไปที่ฝูงชนและเอ่ยขึ้น พวกเส
ขยะ สิ้นคำพูดเขาก็มองหวังหลิน ฝ่ามือขวาสร้างผนึก และส่งเสียงตะโกน หยกโชคดี ฆ่ามันซะ รูปร่างที่สร้างขึ้นจากหินหยก พลันเริ่มเดินเข้าหาหวังหลินทีละก้าว ขณะที่เดินไป พลังปราณสวรรค์จำนวนมหาศาลเหนือจินตนาการได้ระเบิดออกมาจากเขา พลังปราณสวรรค์หนาแน่นยิ่ง และเหนือล้ำเกินกว่าพลังปราณบนดาวพันมายา แรงระเบิดโผล่ขึ้นไปทุกที่ ไม่ใช่แค่เกิดขึ้นที่นี่ แต่เกิดขึ้นไปทั่วทั้งดาว องครักษ์เทพปรากฏข้างกายหวังหลินในพริบตา อสูรสายฟ้าก็เช่นเดียวกัน หวังหลินมองร่างที่กำลังเดินเข้ามาหาเขา เขารู้สึกเหมือนกับเป็นภาพมายา ปรากฏอยู่เบื้องหน้าพร้อมกับใบหน้าคนที่เดินเข้ามาหากำลังชัดเจนยิ่งขึ้น เขาเต็มไปด้วยกลิ่นอายเทพดุจแม่ทัพเทพตัวจริง ร่างคนตรงหน้าเต็มไปด้วยปราณสวรรค์ในร่าง และสัมผัสแห่งอำนาจประทับลงมา มันมองไปที่โลกราวกับทุกคนเป็นเพียงมดแมลง ผู้คนแม้กระทั่งได้ยินเสียงสะท้อนของเพลงสวรรค์ไปรอบตัวเขา บรรพชนตระกูลหวนเหยาะเย้า เจ้าเด็กน้อย ข้าอยากเห็นว่าเจ้ามีวิธีอื่นอะไรอีกนอกจากปราณสวรรค์ ในชั่วจังหวะเดียวกัน หลิวเหมยก็ยกศีรษะขึ้นมองหวังหลิน ดวงตายังเต็มไปด้วยอารมณ์อันซับซ้อน นางสัมผัสกระเป๋าและหลดมือลง ดวงตาหวังหลินสงบนิ่งโดยสิ้นเชิง เขากล้ามาที่นี่คนเดียว กล้าวางเท้าลงบนดาวคันมายา กล้าเข็นฆ่าตามทางไปตระกูลหวน ทั้งหมดเป็นเพราะเขามีความคิดที่บ้าคลั่ง ตอนนี้แล้วที่เป็นกระบวนท่าสังหารที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา เมื่อคิดถึงวิญญาณอาฆาตในลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า หัวใจหวังหลินรู้สึกถึงคลื่นความเจ็บปวด สิ่งใดในโลกนี้ไม่สามารถหลบพ้นชะตากรรมไปได้ เหตุจากเมื่อวานจะส่งผลกระทบในวันนี้ โดยเฉพาะการชำระเวรกรรม และปล่อยให้ฝุ่นกลับคืนเป็นฝุ่น ปล่อยให้ละอองกลับคืนเป็นละออง วัฏจักรจึงจะสมบูรณ์ หวังหลินค่อยๆหลับตา
ในวิญญาณดั้งเดิมของเขา เสียงเรียกอันเด็ดเดี่ยวสะท้อนออกมา การต่อสู้นี้จบลงแล้ว ข้าจะปล่อยเจ้าให้เป็นอิสระ เสียงหัวเราะบ้าคลั่ง ดังออกมาจากวิญญาณดั้งเดิมของหวังหลิน
จบ EP 43 แล้วครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปนะครับ ติดตามช่องอนิเมะจีนแปลไทย ได้ทั้ง YouTube Facebook และ TikTok ขอบคุณครับ